ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชุดสรุปล่างนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาหนังสือก็มาดูคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง เอช chaiชาแนลเลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ ก็มาดูตัวอย่างที่แอดจะนำมันสรุปนะครับ ก็เป็นที่เด็ด ทั้งนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มจาก หนังสือ นกแชมป์นะครับ ของนกแชมป์ก่อนเลยนะครับ เป็นชุดสรุปล่างนะครับ ก็ นี่ครับงวดวันที่ สิบหก เดือนสองนะครับ สิบหกเดือนกุมภานะครับ น่าจะใช่นะครับสิบหกเดือนกุมภา ใช่ครับงวด ที่สิบหกกุมภานะครับ เลขที่ออกนะครับ สามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ อาจารย์ก็เข้าไปที่ห้าศูนย์นะครับ เข้าตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับงวดที่หนึ่งนะครับ แอดเพิ่งซื้อหนังสือมานะครับงวดแรกนะครับ ก็ มาดูงวดที่สองนะครับงวดสองงวดที่แล้วนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าไปตรงๆเหมือนเดิมนะครับห้าสี่ ผลสลากออกแปดเก้าสี่ห้าสี่นะครับเข้าตรงๆอีกแล้วนะครับ ก็มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้แนวทางล่างนะครับ อาจารย์พรต้นโพกับอาจารย์สวรรค์นะครับ จากหนังสือ นกแชมป์นะครับ นกแชมป์นะครับถ้าใคร อยากลุ้นไวๆก็ไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่ไว้นะครับ ก็แอดจะมาตัดกับแอดนานานะครับแอดนานาซึ่ง แอดมี มีชุด ล่างของแอดนานาอยู่นะครับ ก็จะมาตัดกับ อาจารย์พรต้นโพ กับอาจารย์สวรรค์นะครับ ก็นี้ครับของ แอดนานาชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มก็จะมีอยู่เยอะหางนะครับแต่เมื่อมาตัดกับ หนังสือแล้วก็จะเหลือแค่ไม่กี่หางนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ชุดสรุปล่างนะครับ ก็ ชุดสรุปล่างนะครับ ก็ ก็นี้นะครับ ก็ที่ชนของแอตนาก็จะมี สองหนึ่งแอตนาไม่มีนะครับ มีสี่หนึ่งนะครับ เน้นตรงนะครับเน้นตรงเน้นตรง ก็ สองสาม ห้าหางนะครับเด่นนะครับ อันนี้เด่น อันนี้รองนะครับ ที่เหลือก็จะมี ห้านะครับ อย่างนี้ครับเป็นชุดสรุป ชุดสรุปล่างของ ช่องนะครับ ก็ ส่วนตัวที่แอดชอบนะครับ ก็เขาเด่นห้านะครับ เขาเด่นห้านะครับ แต่ว่าส่วนตัวแอด นี่ชอบพศเกิดแอดนะครับ นี่ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว นี่ชอบส่วนตัวนะพศเกิดแอดครับงวดที่แล้วออกอายุแอดนะครับ รอบนี้ก็ น่าจะออกพศนะครับเพราะตอนนี้เลขอยู่รอบตัวนะครับ ก็น่าจะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เลขชุดสรุปล่างนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ที่เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเน้นตรงนะครับ เพราะสองงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าห้าสี่นะครับเข้าห้าสี่ก็เข้าไปที่ตรงๆนะครับ นี่ครับ แล้วงวดสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ออกห้าศูนย์นะครับก็เข้าไปที่ห้าศูนย์นะครับก็เน้นตรงนะครับ เน้นไปตรงๆนะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับเน้นตรงนะครับล่างอย่างเดียวเน้นตรงก็ เอฟ ซี ที่จะลงทุนก็โปรดใช้ความระมัดระวัง พิจารณา ให้ดีนะครับก่อนลงทุนนะครับ ก็ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ ไว้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ชุด สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับฝาก เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วฝาก เอฟ ซี ท่านไหนที่จะสนับสนุนช่องก็มีโหมด Super Thanks อยู่นะครับ กดโหมด Super Thanks เข้าไปได้นะครับขอบคุณ ช่องนะครับ